สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ครับ วันนี้มาอยู่กับผมเช่นเดิมครับ จิ้น ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูเจ้าคูโบต้า DC 70 G Plus ครับ ขับโดยอาจารย์ทอง เนี่ย สายจวดเหมือนกันนะครับคันนี้ ดูอะ กำลังตั้งใจครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์ทองครับ ทีมงานซีสวายก่อน วันนี้อยู่กับอาจารย์ทอง ดูครับ อันนี้พนักงานเกี่ยวเราะข้างครับ ดูหน้าตาของอาจารย์ทองก่อน สายจวด อย่า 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 แหม มือโปร ថាឈប់ អញឯង អញឯង អញจัดการเองមក
មិនលីទេហើយ
อ๋อ ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้น អំបិល អំបិល เกลือ เกลือกินมะม่วงนะ ดูอาจารย์ทองกันเลยครับ มาดูการฟรียาง อันนี้ก็อยู่ในวงการรถเกี่ยวหลายปีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวแบบสบายและฉลุยเลยครับ สำหรับคันนี้ อาจารย์ทอง โอ้ รุย นะครับ เจ้า DC คันนี้ก็เต็มที่ก็ตันหนึ่งครับ หรือประมาณ 12 ถุงนะครับผม เนี่ยครับ อุ้มหนึ่งก็ได้ประมาณตันหนึ่งนะครับ ก็ราวๆ 12 ถุงนะครับ มาดูต่อกันเลยครับ วันนี้มาอยู่กับอาจารย์ทองครับ แล้วก็ทีมงานสายจวดนะครับผม วันนี้มาดูการเกี่ยวข้าวนาลีบครับ ใส่ปุ๋ยเยอะเกิน ลีบ เกรินหมด เกรินหมด มาดูอาจารย์ทองครับ ฝีมือ ฝีไม้ลายมือก่อน โอ้ ว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ข้าวล้มครับ เร็วและแรง ปั๊บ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  ติดตามกันเลยครับ เผื่อจะมีกระนอรมีหนู นี่ก็นายาวนะครับ มาดูการหมุนสปริงก่อน สปินตัวของอาจารย์ทองครับ จับเองครับ นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ชำนาญอีกท่านหนึ่งนะครับ อยู่ในวงการหลายปีครับ จากทีมงานสายจวดครับ ไปแล้วครับ ถือว่านาก็น่าจะอันตรายนะครับ เดินนี่ตึบตึบตึบเลย ข้าวก็ มันเป็นอะไรเนาะเป็นขาวหมดเลยมันเป็น กระดิบกระดิบ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะพามาดูเจ้าคูโบต้า DC 70ก็บรรทุก ในอุ้มหนึ่งก็ตันหนึ่งนะครับ หรือว่า12กระสอบนั่นเองครับผม มาดูครับ ความจุอยู่ที่1 ตันนะครับ มาดูฝีไม้ลายมือต่อเลยครับ อันนี้เข้าล้มครับยังเร็วนะครับ ดูการตาย เดินไม่ทันนะครับ จะเร็วกว่าเดินอีก ความลื่นระบบดีมากครับคันนี้ ปั๊บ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  โอ้ตอนนี้อันตรายครับนี่เริ่มกระชายไม้แล้ว ถ้ากระวีไม่ถูกทรงนี่สไลด์เลยนะครับ ต้องกระวีให้มันได้นะครับ ถ้ากระวีไม่ถูกนี่ปลึบแน่นอนเลยครับ คันนี้ก็ถือว่าสูสีกับเจ้า105ครับผม ดูลักษณะแล้วแต่ความกว้างอาจจะไม่สู้เขาไม่ได้ครับ แต่ก็ความเร็วความอะไรนอกก็น่าจะ ระบบสูสีกันนะครับ ดูการทำงานเกี่ยวแบบเพลินๆครับ ครับเลยนะครับ ก็ น่าจะเข้าลงแข่งกับ105ได้นะครับ ดูลักษณะแล้ว แต่ว่าความจุ105อาจจะเยอะกว่านะครับ อาจจะเตลิดอุ้มนะ นี่ก็ประมาณนี้กำลังพอดีครับเขตนี้เขาเล่นคูโบต้านะครับ กระแสมาแรงครับย่านนี้ หยุดที่อยู่ที่คูโบต้านะครับ แต่เขตอื่นน่าจะเล่น รถใหญ่ครับ ในย่านนี้เขตนี้กระแสคูโบต้ามาแรงครับ นิยมกันมากนะครับสำหรับ เขต ในแถวนี้ละแวกนี้ คูโบต้ามาอันดับหนึ่งนะครับ รถอุ้มใหญ่อะไรนี่ไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนมาก จะเป็นทุ่งดินแดนคูโบต้านะครับแถวนี้ เป็นดินแดนคูโบต้าครับ ซึ่งว่า เป็นเขตที่กระแสมาแรงและนิยมกันมากนะครับ การเกี่ยวกันอะไรนี่ คูโบต้านี่สุดจัด ในเขตนี้นะครับเพราะ ดินมันคนละแบบหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับ หรือว่าเป็นที่ราคาหรือว่าอะไรครับ ราคาก็สูสีกันนะครับ วางการใช้งานเนี่ย มีแต่ล้านขึ้นทั้งนั้นเลยครับยกเว้นมือสองไม่ถึงล้านครับ แต่ถ้ามือหนึ่งก็ล้านกว่าแล้วครับ ก็ สำหรับรถใหญ่ก็มือสองก็ ไม่ถึงล้านครับมือหนึ่งก็ คันเล็กคันใหญ่ก็ประมาณล้านขึ้นทั้งนั้นแต่เขาไม่นิยมนะครับ สายจวดสายจวด แต่งงเหมือนกัน มันอยู่ที่ดินด้วยนะครับดินอย่างนี้มันจะติดมากติดน้อยก็ ไม่แน่ใจครับ แต่รู้ว่าคูโบต้าเยอะครับเขตนี้ ดินแดนเนี่ย มาดูสายจวดครับ ลูกพี่มาก็จะดู ลูกพี่มาแล้วจะทำยังไงจะตื่นเต้นหรือว่ายังไงครับ มาดู ลูกพี่เอมมาดูครับ ลูกพี่กำลังขับปิกอัพมาตามหลัง มาส่งน้ำมันด้วยนะครับ ดูอาจารย์ทองจะทำยังไงดู เดี๋ยวดู โนอูล โอ้ โอ้อาจารย์ ลูกพี่โมเพชร โอ้ ลูกพี่โมดีนี่ เป็นอย่างนี้ครับทุกท่านครับ ถ้าลูกพี่มานี่ก็ จะมีอาการสำลักอะไรนี่ว่าตื่นเต้นนะครับ ควบคุม ระดับ control ไม่ค่อยได้ครับ ตื่นเต้นมั่งอะไรมั่งครับ ก็จะติดแอ๊ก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 อย่างนี้แหละ ลูกพี่เอาน้ำมันมาส่งแล้วเอาข้าวมาส่งนั่นเองครับ อาจารย์ทองนี่ตื่นเต้นครับสำลัก อูลอูล ชมอาจารย์ทองต่อครับ สายจวดสายจวดนะครับ ทีมงานสายจวดนี่ เกี่ยวสว่างคาตามาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ ประมาณ40กว่าไร่นะครับ สว่างคาตาครับ คลื่นออกเนยเลยบัด ที่เข้าบ้านใส่เสไร ดูครับ อันนี้มาดูอาการลูกพี่มาคุมอยู่นู่นฝั่งนู้น ก็จะประมาณนี้ครับอึกอักอัก มันเป็นอะไรที่ทำอะไรไม่ถูกกระวนกระวายนิดๆดูครับ อาจจะเป๋ครับ มีแรงกดดันนะครับหรือว่ามีแรงกดดันนั่นเองครับ ถ้าไม่ค่อยมาคุมนี่จะทำงานแบบ สบายครับปรืดปรืดเลยแบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องหวาดระแวงครับ อันนี้อาจจะหวาดระแวงกลัวกลัวกล้ากล้ามั่ง ก็เลยติดบ้างถูกมั่งครับ ดูสีหน้าก็บ่งบอกว่าครับ ตื่นเต้นเร้าใจด้วยอะไรด้วยไปแล้วครับ คลิปนี้อาจจะยาวนะครับผม8 นาที9 นาทีก็ตามผลงานนะครับจิ้นดั้มซิ่งครับวันนี้มาดูรถเกี่ยว DC 70 G Plus ครับ ความจุก็ตันหนึ่งครับสบายครับ สำหรับดินทรายอย่างนี้ดูดน้ำอย่างนี้ก็พอดีครับ อาจจะลื่นปรืดลื่นปรืดไปแล้วอาจารย์ทอง นี่มาดูอาจารย์ทองจัดต่อครับ อันนี้ มาดูตอนข้าวล้มนิดนึงครับ มาดูฝีมือก่อน โอ้ระวังป่าอยู่คาเบกเจาะ เย็บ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  มาดูอาจารย์ทอง อันนี้อาจารย์ทองลูกที่มาคุมอยู่ตรงหน้าจะทำอาการยังไงมาดูก่อน มาดูสีหน้าอาจารย์ทองก่อน ยังไม่กังวล ยังไม่กังวล <laughs> ยังกำลังตั้งใจอยู่ ดูประสบการณ์ก่อน จารย์ทอง มีลูกพี่ยืนคุมอยู่ จารย์ทอง มาดูฝีมือการเก็บข้าวล้มครับ ข้าวกระดีบ ข้าวกระดีบล้ม หักป๊อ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 ก ดูการเกี่ยวข้าวล้มแบบนิดนึงครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วิ่งเร็วไม่ได้นะครับ ข้าวล้มนี่มันการขึ้นบิน นี่เป็นอันตรายครับ มีต้นไม้ด้วย ดูระบบการคอนโทรล